พวกเราเป็นพี่น้องกันนะ
ฮะ
หืม คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าเคมันจะพูดออกมา วันนี้แลมีแต่เรื่องคาดไม่ถึงนะครับ ตอนแรกก็เรื่องที่พี่เคชวนเรามาเล่นโบว์ลิ่ง แล้วก็มาเจอพวกพี่ยูมิแบบนี้ แล้วก็เรื่องที่พี่เคเปิดเผยความสัมพันธ์พี่น้องกับพี่ยูมิ ทั้งๆที่พี่เคปิดมันมาตลอดเพราะเหตุผลนั้น บางทีเหตุผลนั้นของมันอาจจะไม่สำคัญกับอีกคนแล้วก็ได้ มันถึงพูดออกมา พูดอย่างนี้ นี่นายหมายความว่าพวกนั้นน่ะ ได้คุยปรับความเข้าใจกันแล้วงั้นเหรอ ไม่รู้สิ ก็แค่คาดเดานะ งั้นเหรอ แต่ดูจากสีหน้าท่าทางของยูมิแล้ว มันดูประหลาดใจนะ บางทีอาจจะยังไม่คุยกันด้วยซ้ำ แต่ฉันว่าน่าจะคุยปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่ยูมิแค่อาจจะยังไม่มั่นใจเลยมีท่าทีแบบนั้น นายคิดว่าถ้ายังไม่คุยกันยูมิจะยอมมาหรือไง เอ้า ฉันก็พูดตามที่เห็นนี่หว่า ก็ดูจากท่าที ฉันก็ต้องคิดว่าบางทีอะเคอะมันก็อาจจะแค่ชวนมาเฉยๆแบบห้วนๆสไตล์มัน แต่ก็ไม่ได้พูดเรื่องพวกนั้นนี่หว่า แต่ว่านะรีวาย นายเนี่ยแลรู้ใจยูมิจังนะ ทำไมบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะก็นึกว่าคบกันอยู่ อะไรของนายเจโร ฉันก็แค่คิดในแบบของฉันก็แค่นั้นเอง ผมว่าแทนที่พวกพี่อะจะมาเดาหรือว่าคาดการณ์อะไรของพี่กันแบบเนี้ย ไปถามพี่เคเองอะน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วนี่เมื่อไหร่พวกเราจะไปกันครับ ยังก่อน ยืนดูมันไปก่อน เผื่อได้ดูอะไรที่พีคกว่านี้ เอ๊ะ ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันเองงั้นเหรอ อืม
นี่พี่เขาพูดว่าเราเป็นพี่น้องกันงั้นเหรอ แต่ว่าที่พูดแบบนั้นออกมา มันเพราะคำพูดของคุณพ่อ หรือเพราะว่าเขาเห็นฉันเป็นพี่น้องกันจริงๆ เหมือนที่เคยพูดกันแน่นะ ฉันควรจะเชื่อแบบไหนดี ทั้งๆที่วันนั้น พี่เขาก็พูดออกมาเองแท้ๆ อยากจะเชื่อคำพูดของพี่เขาจัง แต่ว่าคำพูดของคุณพ่อเมื่อเช้า อืม สับสนจัง
เป็นอะไรไป ไหนเป็นคนพูดเองว่าจะไม่ปิดบังแล้วไง ทำไมไม่บอกออกไปล่ะ
เออ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะพูดออกไปได้ไหม ก็กลัวว่าความจริงจะไม่อยากให้พูดออกไปนี่
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ ฉันมีน้องสาวเป็นคนความจำเสื่อมหรือไง ที่เคยพูดในตอนนั้นจำไม่ได้งั้นเหรอ
จำได้สิ ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ เอ๊ะ
ก็ตามที่เคยพูดในตอนนั้นนั่นแหละ เรื่องเมื่อเช้าอ่ะก็อย่าไปใส่ใจเลย
เอ๊ะ นี่พี่เขารู้งั้นเหรอ ว่าเราได้ยินที่พี่กับพ่อคุยกันในตอนเช้า แต่บอกว่าไม่ต้องไปใส่ใจงั้นเหรอ ถ้าบอกว่าตามที่เคยพูดในตอนนั้น ถ้าอย่างนั้น พี่มองว่าฉันเป็นน้องสาวจริงๆใช่ไหม ที่เคยพูดในตอนนั้น เรื่องจริงสินะ งั้นก็แปลว่าพี่ไม่ได้โกรธ แล้วก็ไม่ได้เกลียดฉัน ถ้าอย่างนั้น ฉันก็สามารถพูดมันออกไปได้เลยงั้นสิ ถ้างั้น อืม พวกเราอ่ะเป็นพี่น้องกันน่ะ
พวกเราไปกันเถอะ ถ้าแค่เล่นเฉยๆอะมันก็ออกจะน่าเบื่อ เอาล่ะ มาสร้างกติกาเพื่อความสนุกในการเล่นกัน เอาเป็นคนที่ได้คะแนนน้อยสุด ต้องเลี้ยงขนมทุกคน แล้วก็เลี้ยงข้าวคนที่ได้คะแนนสูงสุดมื้อหนึ่ง ว่าไงตกลง
ตกลงครับ แต่เดี๋ยวก่อน
อืม
คือเมดี้อะเล่นโบว์ลิ่งไม่เป็น กติกาแบบเนี้ยเมดี้ก็เสียเปรียบนะสิ
ถ้างั้นฉันให้สิทธิพิเศษกับเมดี้ ละเว้นเมดี้จากการแข่งขัน
เออ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เมดี้แล้วถ้าเกิดแพ้ล่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าแพ้ก็แค่ซื้อขนมกับเลี้ยงข้าวเอง อีกอย่างก็เหมือนที่เจโรพูด ถ้าเล่นแบบไม่มีกติกา มันก็ไม่สนุกสิ จะเอาแบบนั้นใช่ไหมเมดี้
อืม
งั้นก็กติกาตามนั้นเจโร
ตามบัญชาครับคุณหัวหน้าห้อง ถ้างั้นน่ะก็มาเริ่มกันเลย
Wafatub Fiboze. Jewel. Washu.
เอาล่ะนะ เริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ
เมดี้ ไม่ต้องห่วงนะ ถึงเมดี้จะทำคะแนนได้น้อย แต่ฉันก็จะเป็นคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดเอง
อืม สู้ๆนะนาเวีย
อืม เชื่อมือฉันได้เลย อ่าไม่นะ นี่ฉันพลาดสไตล์เหรอเนี่ย เฮ้ย แย่ชะมัดเลย ไม่ได้สไตร์เลย ขอโทษนะเมดี้ อุตส่าห์พูดไปเองแท้ๆอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่เนี้ยก็คะแนนเยอะแล้ว ไม่ต้องซีเรียสเล่นเอาสนุกดีกว่านะ ไม่ซีเรียสได้ยังไง ตอนเนี้ยคะแนนเมดี้อะรั้งท้ายนะสิ อีกอย่างฉันน่ะไม่อยากให้พวกนั้นน่ะมายุ่งกับเมดี้ด้วย ต้องสไตร์เท่านั้นน่ะถึงจะชนะ จ้าจ้าฉันไม่ห้ามนาเวียแล้ว แต่เราอะมาดูยูมิกันก่อนดีกว่า อืม
ถึงตาเคแล้วสินะ นายจะเล่นแบบไหนกันแน่นะ หึ เล่นเอาสไตร์เลยงั้นเหรอ
เฮ้อ อาจจะฟลุกก็ได้ รอบหน้าคงไม่มีทางทำสไตรค์ติดกันได้หรอก นี่มันบ้าไปแล้ว หมอนั่นมันจะเก่งเกินไปแล้ว
ผมก็พอรู้อยู่นะครับว่าพี่เคน่ะเล่นโบว์ลิ่งเก่ง แต่ก็ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้
นั่นมันยอดไปเลย
เอาล่ะ สรุปคะแนนนะครับ คนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือเมดี้ แล้วก็คนที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยก็คือเค เอาล่ะตามกติกาแล้วเนี่ย คนที่ได้คะแนนน้อยสุดต้องเลี้ยงขนมพวกเรา ถ้างั้นขนมที่ request ก็ขอเป็นจากร้านสะดวกซื้อใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเลี้ยงข้าวคนที่ได้คะแนนสูงสุดมื้อหนึ่ง เรื่องนี้ก็ไปตกลงกันเองนะครับ แต่ตอนนี้ขอขนมก่อนนะครับ
โอเค งั้นไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ฉันก็จะไปที่นั่นเหมือนกัน
เอ๊ะ ถ้างั้นฉันก็ไปด้วยสิเมดี้
อ่า ไม่ได้สิครับคุณหัวหน้าห้อง ไหนว่าจะมาแข่งกับผมล่ะครับ นี่คิดจะหนีเหรอครับเนี่ย
หึ ไม่ได้หนีสักหน่อย อีกอย่างกลับมาก็ค่อยแข่งก็ได้นี่
กลัวแพ้ก็บอกมาเถอะครับ
ใครว่าฉันกลัวแพ้ พูดอย่างเนี้ยมาเลย มาแข่งกัน แข่งมันตอนนี้เลย
ถ้างั้นก็จัดไปครับ ไปกันเถอะ นาเวียคงไม่ไปแล้วล่ะ
อืม
ทั้งหมดสองร้อยซิมโมครับ
เอ๊ะ กระเป๋าตังค์หายไปไหนล่ะ
หืม รับมาสองร้อยซิมโมนะครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ ของของคุณลูกค้า ขอบคุณที่ใช้บริการร้านเรานะครับ ครับ
เอ่อ คือ
พวกเราไปกันเถอะ
อะ อืม อืม เรื่องเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ขอบคุณเลย
หืม หายไปไหนแล้วล่ะ เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็หยุดเดินล่ะ มีอะไรงั้นเหรอ
เอ๊ะ เออ คือ แค่รู้สึกเหมือนเรื่องเมื่อกี้ไม่พูดก็คงไม่ได้นะ คือขอบคุณนะ แล้วก็ ขอโทษด้วยที่ให้นายมาออกเงินแทนแบบนี้ แต่ว่ากลับไปอ่ะเดี๋ยวฉันจะรีบคืนเงินให้ทันทีเลยนะ
ไม่ต้องหรอก
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
ของพวกนี้มันแค่เล็กน้อยนะ แต่ถ้าเธออยากจ่ายคืนฉัน ก็เอาไว้ตอนเลี้ยงข้าวแล้วกัน
อ้อ จริงสิ ฉันต้องเลี้ยงข้าวนายนี่นา งั้นนายอยากกินอะไรล่ะ แล้วจะให้ฉันเลี้ยงข้าวนายตอนไหน
นั่นสิ จะกินอะไร แล้วก็ตอนไหนดีล่ะ อืม
เอ๊ะ
ฉันยังไม่ได้คิดนะ งั้นขอเก็บไว้ก่อนนะ
อืม ได้สิ งั้นจะให้เลี้ยงเมื่อไหร่ ตอนไหนก็บอกได้เลยนะ
แล้วจะบอกแน่นอน ถ้างั้นน่ะ เราก็ไปกันเถอะ
อะ เดี๋ยวก่อน
อืม อะไรงั้นเหรอ
ฉันยังมีเรื่องที่อยากจะพูดกับนายนะ
อืม เรื่องอะไรเหรอ
คือตอนงานดนตรีวันนั้นน่ะ ตอนนั้นที่นายถามฉัน คือในวันนั้นฉันยังไม่ได้ตอบอะไรนายไปเลย แต่แต่ว่าฉันก็คิดเรื่องนั้นมาสักพักแล้วน่ะ แล้วตอนนี้ฉันว่าฉันรู้คำตอบแล้วล่ะ
คำตอบของเธอคืออะไรล่ะ
ฉันอยากจะลองทำมัน แล้วก็ลองก้าวผ่านมันไปนะ